กันแล้วก็ทางเหนือใต้ ร้านวินัยรวยเจริญเชิญมาทางนี้ เรามีมีดดีๆ ที่จะเอามาขาย เป็นสินค้าโอท็อป มีทั้งจอบ ทั้งพร้า มาจากอยุธยา เชิญชมกันได้ มาจากอรัญญิกไม่เคยหลีกหลบหนี มีดอรัญญิกใช้ดี ร้านวินัยมาขาย ทั้งมีดทำกับข้าวเราก็จัดนำมา มีดทำไร่ถางหญ้าสปาร์ต้าเล่มใหญ่ๆ ทั้งมีดดาบมีดอีโต้ เรามาโชว์ให้เห็นไม่ได้พูดเล่นๆ มีทั้งอีดาบแบบไทยๆ มีดดีมีดเด่น ที่ท่านเห็นกันทั่ว มีดดีมีดเด่น ที่ท่านเห็นกันทั่ว น้องแตงโมมีผัวหรือยัง <laughs> เอกค่ะ